พี่น้องมื้อนี้น้องหล้ากะสิพาพี่น้องไปหาขุดยูจีเอ้ย ไปหาขุดจิรอนะทุกคนอ่าเป็นเวลาสามโมงนะตอนนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบรรยากาศมันโคตรแบบว่าดีขนาดเลยเนาะมื้อนี้มันบ่แดดนะทุกคนบรรยากาศดีดีเพราะว่ามื้อนี้จะมีทั้งลมพัดและกะเหมือนฝนที่ตกนะที่ตกทุกคนเบิ่ง เบิ่งสภาพอากาศก่อนเนาะ จะสิประมาณนี้แหละ นี่ควายจิรอพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิทำการขุด มาขุดใหม่พี่น้องนี่หูมันเนาะ
นี่คู่มันนะ เอาจิ นี่คู่มัน
ตัวนี้บ่
นี่
ตัวนี้บ่
อืม
คนเดี๋ยวน้องหลากสิพาทุกคนขุดจิรอเลยเนาะ
ก็มาชูไหน
อ่ะขุดเบิ้งก็สิทายให้ <laughs> เดี๋ยวให้พวกสีมือดีๆเนาะ ขุดให้เบิ่งก่อนตัวอย่างให้เพราะว่าน้องหลาขุดจิรอบ่เป็นทุกคน
เดี๋ยว
โอ้โหบักใหญ่มันจะเปิดเลย
อ๋อหมดครบ บักแหวะ
นี่ ตัวมันหน่อยซื่อๆบ่จักนี่ ทุกคนจะทำการ โอ้ยังเลิกแท้เด้ อย่าเฮ็ดมันออก
เอา
อย่าทุกคนเราเห็นแล้วเนาะอันนี้โตจิโร่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องหน้าที่จับมาเบิ่งว่าซ่าน อิ้วอิ้วความมันเลิกนะพี่น้องนี
ตัวใหญ่ตัวจุ๋ย
่ จิโร่ตัวบักใหญ่พี่เป็นพี่พี่น้องเอ้า <laughs> ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้โห โอ้ยจิโร่จะเบิ่งงามขนาด จะเบิ่งนี่เบิ่งในกล่องนี่ เนาะ
โคตรงาม
จีโร่พี่น้องเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปหาขุดจีโร่นี่แหละทุกคนมาขุดกันไหมทุกคนจ้ะ มาขุดเรื่อยๆเนี่ยเนาะ หาควายจีโร่
ลืมเอาน้ำมากินเว้ย
จนสีคามสีมืดกัน
เอาเว้ย ใส่กิน
โอ้ควายบักใหญ่หนึ่ง จากมันอยู่ไสกันแท้ มีสองควาย
ซ้ำกันมันมีสองหูบอก
นี่นี่ เออมีสองหูนี่
ตัวนี้ขึ้นเทิงตัวนี้ต้องรู้โอตัวขึ้นเทิงก่อน
ตัวนี้ใหญ่กว่าเพราะว่าตัวนี้มันไปใส่บ่ได้
เอาตัวคนเทิงก่อนบ่
เออ
อย่าออกเด้อ
มันไปใส่
เอา เอา เฮ้ยมันออกแล้ว
มันหลอก
มันหลอกลวง <laughs>
บ่แม่นมองขับท้ายมันบ่จัก
มันหลอกลวงเขา
กิ๊บโปมหลอกลวง
นั้น ไข่ยางออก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 
นี่แหละธุรกิจใต้ดินพี่น้อง น้องล่าเปิดธุรกิจใหม่เด้อน้องล่าเปิดธุรกิจใหม่ซึ่งน้องล่าก็เฮ็ดธุรกิจใต้ดินพี่น้องเลย โอ้พี่น้องเอ้ยพอมันเลิกเนาะเฮาก็ต้องขุดลักษณะนี้แหละ ไปขี้ข้านนังมันเมื่อย มันเมื่อยหลาย
เขาต้องฟังของ
แล้วบัดนี้ฮูจิโร่มันอยู่ไสบัดนี้ฮูจิโร่ก็หายตู้อุตส่าห์ขุดจนเมื่อย ทุกคนตอนนี้ทีมงานก็กำลังทำการขุดนะเฮาก็เมื่อยเมื่อยทุกคนทีมงานของเฮาก็มีจักคนวะนี่ก็คือนางวัดสนีนางอีหยังซื้อนางการ์ตูนแซปเปอร์แล้วก็คนหนึ่งไปผุดอีหยังออกมาเลยฮะ
ว้าโดด มาแล้ว มีกล้วย
อยากออกมาบ่มี
<laughs> เดี๋ยวสิไปมองอื่นต่อแล้วทุกคน ทุกคนเบิ่งอาหารใต้ดินของเฮาทุกคน นี่เนาะ
จุดเพิ่น
ทุกคนเห็นบ่ <laughs> ทุกคนอาจจะบ่เห็นเนาะเพราะมันเป็นกล่องอันนี้มันจะมัวอ๋อ นี่ เห็นบ่ทุกคน นี่กิโลนะทุกคนตัวบักใหญ่หนึ่งนี่เนาะนี่เบิ่งไหมความมันเลิกทุกคนมันอยู่ ได้แล้วทุกคนได้จิโลเนาะมื้อนี้น้องหลาก็ทำการหากุดจิโลซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็เหมือนฝนสิตกเนาะทุกคน นี่จิโลบ้านเฮาเห็นบ่ตัวบักใหญ่หนึ่งนี่ ทุกคนตอนนี้ก็ได้อีกแล้วเนาะจิโลทุกคน คนเห็นบ่นี่ทุกคนเดี๋ยวตัวบักใหญ่บักใหญ่เพิ่นเนาะทุกคนเลยเบิ่งนำกันมีแต่ตัวบักใหญ่เนาะนี่เมื่อยขนาดเลยในการขุดในกับพี่น้องมีแต่ตัวพี่ๆพี่ๆนี่เนาะกิโลของเฮาเดี๋ยวน้องหลาสิพาทุกคนเลาะไปเรื่อยๆแล้วทุกคนตอนนี้น้องหลาก็หาจูเออหาจีโลกำลังได้พอหลายนะทุกคนน้องหลากาสิสืบต่อหาเนาะจะไปหาลายลายบอลนะทุกคนมองในมีควายกะสิขุดไว้เลยทุกคนเลยสิพาทุกคนมาชมบรรยากาศหน่อยเนาะทุกคนอยู่ไฮไปหนากะสิประมาณนี้แหละสิพาพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศงัวควายทุกคนยามแลงสิประมาณนี้แหละแม่มันแล่นมาพอดีสิตกใจอันนี้ควายดอนนะทุกคนนี่แล่นสมัยนี้
เก่า
เห็นหรือเปล่า
เชียบเชียบมาขับเกือบเหล็กเข้าไปมังนัดผู้หญิงแดนใดผู้ชายแดนนัดมาแดนเขาวัดเลยบ่ได้ใส่เกือบ
สมุกบ
ไปต่อนะฮะทุกคนตอนนี้เราก็หาภาษาไทยเอิ้นอีหยังภาษาไทยเอิ้นหยังอันนี้แมงจีโปมเดี๋ยวเราจะไปหาแมงจีโปมกันนะฮะทุกคนควายจีโปมนะฮะทุกคนเยอะแยะมากเลยว่าเรื่องควายจีโปมเนี่ยแต่ว่าเฮาบ่ได้เนาะนี่ควายมันทุกคนในอันนี้ก็คือมันแต่ว่าตอนนี้เฮาก็บ่ได้หยังเลยทุกคน <laughs> มันอยู่เลิกขนาดนะ ในขณะนี้ทุกคนน้องหลาก็หาจิโปมบ่ได้เนาะหรือว่าหาจิโลบ่ได้พี่น้องน้องหลาก็สิพาทุกคนขึ้นเมื่อเฮือนนะเนาะ บรรยากาศยามแลง ที่เทียงนาทุกคนเป็นคุมอีกคุมหนึ่งนะอันนี้เป็นคุม นาของสลาเอง เมื่อเฮือนกันเลย เบิ่งควายกินหญ้า เป็ดของเฮาเอง มันคือสะออกวะไข่มัน หรือว่าตัวใหม่บ่อันนี้บ่ ตัวใหม่มาไข่บ่ ไข่เป็ดของเฮาเองทุกคน ทุกคนตอนนี้เฮาก็ย่างมาฮอดเฮือนฮอดซานไปที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวน้องหลากะสิขอโตแล้วเนาะเพราะว่าน้องหลาสิเมื่อนึ่งข้าวอีกแล้วพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันมืดมันค่ำแล้วห้าโมงปลายแล้วพี่น้องเดี๋ยวน้องหลาก็นั่งพักผ่อนข้าวหนึ่งแล้วก็สิไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะโอเคกันเลยสำหรับคลิปนี้เนาะน้องหลาก็สิขอโตไว้ส่ำนี้เด้อใครที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องหลาด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหลาเฮ็ดคลิปในต่อไปมื้อนี้น้องหลากะสิขอโตไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย